ผู้ตาย
ปกติผู้ตายเป็นคนชอบ
เป็นคนชอบ จุดๆ
อ่า
ที่น่าจะหมายถึงกี
อ่า น่าจะหมายถึงกีละกัน
น่าจะหมายถึงอวัยวะเพศหญิง เรื่องราวนี้เนี่ยมันถูกเผยแพร่โดย Facebook ที่ตินันค่ะ ก็เป็นช่างสักประจำร้านนั่นแหละ ร้านดอร์แดงอ่าประตูแดงอ่าต้องอ่านแบบนี้นะคะ
ประตูแดง
ระบุว่ามีลูกค้าชาวเวเนซุเอลาเนี่ยเขามาสักเอ่อเป็นภาษาไทยต้องการเหมือนเป็นที่ระลึกในการเหมือนกับว่ามาที่ประเทศไทย
ค่ะ
เพราะว่าชอบมากๆเลย แต่ว่าสักเป็นประโยคอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม ปกติผู้ตายเป็นคนชอบกี แล้วก็เลยแบบว่าอะไรอะทำไมถึงสักคำนี้นะมันแบบชวนแบบขยี้ตารัวๆหลายคนก็สงสัยเลยเนี่ยปกติเวลาสักเขาสักรูปอะไรกัน
นั่นน่ะสิ อ้อ ใช่เนี่ย รูปแบบสวยๆ เนี่ย รูปกล้อง รูปอะไรแบบเนี้ย art art หน่อย
อืม คือเข้าใจว่ามันอาจจะต้องไม่เหมือนใครอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่
ค่ะ อันนั้นก็เกินไปเนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้ว่าเขารู้ความหมายหรือเปล่านะ
เขาฉันว่าเขาไม่รู้ความหมายหรอกแล้ว
โดนแกล้งหรือเปล่า
บางคนคือเขาแบบเป็นรอยแผลเป็น เขาก็จะสักแบบว่ากลบรอยแผลเป็นของเขาเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง
เออ ใช่ โอ้โหแล้วว่าแปลกใหม่มากๆ
อืม
แต่ว่าก็คือช่างก็คือต้องทำตามนั้นอย่าไปว่าช่างนะ เพราะว่าลูกค้าเขาขอมาไงเขาก็ต้องสัก
ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่า เป็นแผลเป็นแล้วก็สักทับรอยอะไรอย่างงี้
เป็นแบบทับเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะได้ดูแบบว่าเออปิดบังแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
โอ้แต่ว่าแปลกจริงๆ ไม่คิดว่าจะสักคำนี้
เธอว่าเขารู้ความหมายไหม
เออ ส่วนตัวคิดว่าอาจจะไม่รู้
อาจจะไม่รู้
ถ้ารู้ไม่น่าสักนะ
เออ ดูแปลกๆเนาะอืม
โอ้ มันเขาน่าจะโดนหลอกมาอีกทีหรือเปล่านะ แต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าก็คือสุดพีค
ค่ะ
ถ้ารู้ความหมายแล้วไม่รู้จะไปลบหรือเปล่า
อาจจะลบ อาจจะลบ อืม อาจจะต้องเลเซอร์ลบนะถ้าอย่างเงี้ย
เออเลเซอร์ลบเพราะว่าคำก็ค่อนข้างแบบว่าพอสมควรเลย
อ่า แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือคอมเมนต์ของคนที่เขาไปดูรูปรูปนี้เขาบอกว่า
อ่า
โอ้ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อุ๊ย คือแบบว่าอยากให้ขยับกล้องไปทางขวาหน่อยได้ไหม
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ขึ้นมาว่าขยับกล้องมาทางขวาหน่อยทำไมขยับทำไม
ใช่ เพราะว่ารูปคือรูป original เนี่ยเป็นรูปต้นขาของหนุ่มฝรั่งใช่ไหมแล้วก็คือขาอ่อนเนี่ย
เออ
แล้วถ้าไปทางขวานิดนึงเป็นอะไร
เป็นเป็นตัวเดียวอันเดียวของเขาอะเหรอ
ใช่ เป็นตัวเดียวอันเดียวของเขา โอ๊ยทำไมพูดจาน่ารักจังเลย
<laughs> ก็บอกให้รู้ให้รู้เหมือนเป็นนัยยะ
อันนะให้น้องซูมไปด้านขวาได้ไหมอย่างเงี้ย
เออแต่เราไม่มีนะคุณผู้ชม
อ๋อ ใช
คือให้แบบว่ามโนเอาว่าเป็นอย่างนั้น
่ มโนเอาว่ามันคืออะไร
คือเอาง่ายๆอย่าไปว่าชาวเน็ตนะ คือชาวเน็ตเขาก็แบบเหมือนแบบแซวขำๆว่าเป็นอะไรยังไงนะ
แซวขำๆค่ะ
โอ้โห บันเทิงทุกเรื่อง มีอะไรในโซเชียลเนี่ย
โอ้โหดูสิเนี่ยเขายกขาขึ้นมาอย่างเงี้ย ยกยกกางเกงขึ้นมาอย่างเงี้ยซะสูงเลยอ่ะ
ตั้งใจเนาะตั้งใจแบบ
เออตั้งใจ ฉันว่าแอบตั้งใจนิดนึง
สักตรงต้นขาเลยทีเดียวนะคะ
นั่นน่ะสิหมิ่นเหม่นะ คิดได้เลย
<laughs>